สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น16อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 พฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่ง 9 ล่างวิ่ง 8 บน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน เจ้านี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง 4 ชอบ 40 540 340 การ 54 34 42 ก็ขอบคุณแนวทาง ชมต่อการเจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางชุด 3 ตัว 993 557 880 112 4 ชุด ฝาก 4 ชุด เจ้านี้ครับตูน ฝากแนวทาง 93 94 96 34 93 94 96 34 394 ชุดเดียว 3 ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้เอ้ย กัปตัน ดับสน.บน 79 79 ดับ 7 ดับ 9 เจ้านี้ครับสมม่อนฮีโร่ วิ่งบน8กับ5 2ตัวบน0 5 2 5 พวน8 5 0 2 7 8 0 5 7 0 5 8 2 5ล่าง2กับ0คู่2 0 8 2 5 7 2 5ชุดกัน เจ้านิตี๋ใหญ่ วิ่งตัวเดียว0ตัวที่วิ่งตัวเดียว1ชุดเดียว6 1 9 6 1 9วิ่ง1ตัวเดียววิน0 1 2 6 9ก็ขอบคุณอย่างมาก ตามต่อเจ้านี้10หน่วยบนคนโคราชสูตร9 2 3 4 5 2 3 4 5 4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วหลุดนะ ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบนชน 7890 7890 เจ้าเอ็กเพนกับเจ้าคนโคราช ตัวเดียว7890กับ7890ก็ขอบคุณอย่างแห้งสำหรับแนวทาง ต่อไป เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เจ้าพันเจ้าคนพานช่าง สรุปล่าง5767เด่นล่าง56ครบล่าง4567จับคู่54 57 6 5 6 7ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่ต้น2ตัวบน20 30 40 50 27 37 47 57 28 38 48 58 29 39 49 59 ใบนี้ครับ ทองก้อนเพชรสุพรรณคู่ตด2ตำบลตรง 31 32 34 61 62 64 71 72 74 รวม9ชุดเป็นแนวทาง ต่อไป เจ้านี้ก็แนวทางคู่ล่าง 2 0 0 2 0 4 4 0 2 4 4 2 2 8 8 2 4 8 8 4 ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ชมต่อกันเจ้านี้ครับ แนวทางบนเอกสิทธิ์780 780 3ตัวเป็นแนวทาง ไม่ประหลัก ไม่ประหลัก เจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็โบเจ้าโบแนวทาง วิ่ง8ตัวเดียวคู่80 84 89 85 88 480 980 089ชุดเดียว84ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ชมต่อกันเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็แนวทางวิ่งโรค2กับ4จับคู่2 5 2 6 4 2 4 6 4 7 6 4 2 2 4 7ดาด้า เจ้านี้ครับแนวทางชุดเดียว3ตัว5 1 7 1 7 5 7 5 1 5 1 7 1 7 5 7 5 1 4ชุด 4ชุดเป็นแนวทาง ช่วงต่อการเจ้านี้ครับท่าน บัดนี้ก็เป็นแนวทางอโป แนวทางบน081ล่าง67บน081ล่าง67ฝากแนวทาง2ชุด บนล่างขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดๆก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอกมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย